โอเคนะคะ จะมาสอนเล่นแอป CapCut นะคะ เอ้า ไม่ได้อยู่ในนี้ อยู่ในนี้ CapCut สักครู่ จะมาสอนทำใน TikTok แบบนี้นะคะ แบบนี้คลิปไหนนะ นี่คลิปนี้นะคะ อันนี้เป็นช่องเราเองนะคะ นี่ให้มันลง เสร็จแล้ว ก็เราก็จะมาที่แม่แบบนะ สมมติเราจะไปที่แก้ไขใช่ปะ เราจะขึ้นแก้ไขแล้วก็ไปมาที่แม่แบบ เลื่อนขึ้นนะคะ ทุกคนสามารถใช้เอฟเฟกต์อื่นก็ได้ แล้วแต่นะคะ นี่ก็จะมีคำว่า TikTok Trend Video นะคะ แล้วก็ไปกดเลย แล้วเราอยากได้แบบเหมือนเมื่อกี้เนาะ แล้วก็ไปที่ใช้แม่แบบ เลือกรูปภาพสมมติทึบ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 เอาแต่อันเดิม เกถัดไปเลย อ่ะนี่เลยค่ะ ก็จะขึ้นมาแบบนี้ อันนี้พี่จองกุ๊กกับพี่ลิซ่า มันจะเลื่อนสเต็ปเองเห็นไหมคะ โอเค สำหรับวันนี้นะคะ สอนแค่นี้ บ๊ายบายนะ